โครงการปลูกต้นไม้ชายคลองณชุมชนพัฒนาลำต้นไทรเขตมีนบุรี เป็นการดำเนินงานที่สืบเนื่องจากการที่เครือ CP โดยบริษัท CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชน มีนบุรี ได้ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ ในโครงการขุดลอกคูคลองลำต้นไทรเพื่อเตรียมรองรับการระบายน้ำในพื้นที่ประสบภัย วันนี้พนักงานจิตสาธารณะใจอาสาสมัครของ CPF มีนบุรี ได้ร่วมกันปลูกกล้าไม้ปรีดิยาธรเพื่อสร้างความสวยงามในชุมชน และปลูกหญ้าแฝก เพื่อช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับแนวคันดินของคูคลอง และยังช่วยป้องกันการพังทลายของไหล่ถนนด้วย
การปลูกหญ้าแฝกเนี่ยนะครับก็ทำให้คันดินเนี่ยมันแข็งแรงนะครับถ้าน้ำมาหรือว่าน้ำน้อยน้ำเยอะนะฮะคันดินตรงเนี้ยที่เราขุดลอกให้มันสวยงามแล้วก็จะปลอดภัยนะครับก็เป็นการสร้างคันคลองที่ยั่งยืนนะครับ
การดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้มิได้เป็นเพียงการปรับสภาพแวดล้อมให้คนในชุมชนเท่านั้น แต่ยังเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกรักแผ่นดิน ให้เกิดกับชุมชนและจิตอาสาทุกคน นี่คือสิ่งที่องค์กรอย่างเครือ CP ตระหนักมาโดยตลอด
นอกจากเรามาทำกิจกรรมให้ชุมชนแล้วก็อยากให้พนักงานนานๆทีปีหนนะคะมีความสนุกนะคะก็เป็นการเพิ่มความสามัคคีระหว่างชุมชนโรงงานและก็หน่วยงานราชการค่ะ
เป็นโครงการที่ดีนะครับที่เราได้ตอบแทนคุณแผ่นดินนะครับเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆของสังคมที่เข้าไปก็มันก็ยังดีครับไปช่วยเขารู้สึกภูมิใจในสิ่งที่เราทำ
กิจกรรมของเครือ CP โดย CPF มีนบุรีในครั้งนี้ คือส่วนหนึ่งของค่านิยมองค์กร ด้านการตอบแทนคุณแผ่นดิน ด้วยการสร้างสรรค์กิจกรรมที่เป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติ ประชาชนและองค์กร